ครับ ผมมาใช่ป่ะ ผมแค่นี่ก็คือ ฆ๊วยกะบอ
คันไทย
ว้า ทูที่ตีนะ ลิเธอกี่วะ ผมจะได้ลิเธอประมาณใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงอะ คือออกแล้ว คือ โอเค เพราะอาชีพเลยนะ
อันเชื่อผมมันนอนเสียอยู่
ผมนะ โอ้
โอ้ แล้วไงพี่นะ
โอเค เดี๋ยวพี่เรา ทางขึ้นใช่ไหม
ใช่ ทางขึ้น
โอเค เกี่ยวกับเขา
อ๋อ
3-4 ชั่วโมงอะ คิดดู
เฮ้ย เฮ้ย
ผมมันนะ ผมมันนะ ผมมันนะ
เป็นสาวไม่ได้เลยนะ โอ้ ดูทางขึ้นอะ
แบบ ตามวัดโจนี่คือว่าสูงแล้วนะ อันนี้สูงกว่าสามสี่ เอ้ย สามเท่า
สองสามเท่า
สองสามเท่า รอดู กูเคย กูเคย
กูเคย ก็ดี กูเคยเนาะ
กูเคย
ฝากเป็นกำลังใจด้วยเด้อ
ฝากเป็นกำลังใจ โอเค มาลิเธอแล้วหรอ เดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาไป เอาไป เอาไปแค่นั้น ก้าวแรก ว้าว ภาษาอะไร อ่านได้ชื่ออันไหนครับ เฮ้ย เธอ เฮ้ย เธอ ประมาณ 10% แล้ววะ กะบอกกันแล้ว ฮู้ฮู้ มาดีๆ มานี่อยู่อะไร ดูวิวข้างหลัง นี่ดูวิว ดูวิวข้างหลัง ดูวิวข้างหลัง
กูจะดูดารา
ดูวิวข้างหลัง มีคำบอกเยอะ ว้าว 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 เออ เพิ่งไปหมู่เกลือ <laughs> ไอ้ไทย
มาไปแล้ววะ
10% ถอยแล้ววะ
เราถอยแล้ววะ 10% นะ
ยังไม่ถึงเหรอ
ยัง
โอ้โห
5% อยู่
กูพอจะได้ เอาพี่คิดพอจะได้ 10% ทอนได้ไหม แค่ 5% ทอนเริ่มเลย นะคุยอะ กูซื้อแล้วกูพอแล้ว โอ้โห
โอ้ เจอหวานเจี๊ยบ
เดี๋ยว ไม่ได้พลดอแบบสีน้ำเงินนะ ดาวอะดมเลยที่ผ้านะสีน้ำเงินนะ
กุฏิ
พยายได้ เฮ้ย เธอไกลก่อนลูกนะ เฮ้ย นะก็คิดเธอนะ เธอกูพอใจ 10% ทอนได้เบ ดีดอเลย ป่ะ ทุเตนะ ทุตะกะไว้ละปะแก เลยกุยเลย เต่าลูกเรา ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เรามองมาเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็เหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะ รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลย ไม่น่าถาม
ดูทรงคนนี้จะเหนื่อยนะ นี่ที่เราชี้มาเมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้นนะครับ ที่ไหนเนี่ย ที่เนี่ย ที่จริงมองอาจจะใกล้นะ แต่เดินอ้อมไปอ้อมมา ไกล ไกล นู่น ตอนนี้เราเปิดตัว
เนาะ ดูข้างล่างเหมือนมีคนขึ้นมาอยู่
ดูข้างล่าง
เหมือนเป็นฟ้าเลย
ข้างล่าง แล้วก็สาวด้วย มีสาว บ๊ายบาย พี่หน่อยรู้สึกยังไงครับ เอ๊ะ โตกันดีเลยเนี่ย ไป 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 ดู โคตรชัน โคตรชัน ကဲ ကထၢကတပှဲၤလၢ သဝဲကၢ်လၢလၢဖျိ အက့တၢ်ဝဲန့ၣ် မ့ၢ်ဘၣ်လဲၣ် က့တၢ်ဆူပူၤပကၢ်လဲၣ် ထၢကထၢပျူပျံၤဒီး မီယူ นึกสภาพคนที่แบกปูนขึ้นมาสิครับ จะขนาดไหน
คนที่แบกเหล็กแบกปูนขึ้นมา
โอ้โห ไป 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 ไปกันต่อ โย่ เรามาจุดพักจุดที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ว้าว เอาเรื่อง อ้าว วิวสวยนะครับ โอ้ โอ้ มีที่นั่นแม่น้ำอะไรอ่ะ
อะไร
นู่น นี่ไกลๆ น่ะ
แม่น้ำสารวินมั้ง
แม่น้ำสารวิน
ถ้ามันเปิดหลอกลวง
เปิดหลอกลวง โอ้ โน่น โน่น ไปยี่เนี่ย
สารวิน
สารวินอ่ะ ดู เหนื่อยไหมคะ
แม่น้ำคงคาเลย อย่าไม่ต้องถามนะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
โอ้ เขาเอายังไงนะ
เซอร์บีตอ เซอร์บีตอ ราพิยา พิยาโซ
ภาษาไทย สกเบ Mountain
ภาษาไทยไม่มีอ่ะ
ภาษาอังกฤษ
อ่านว่ายังไงล่ะ แปลให้หน่อย
เซอร์บีตอก็เลยอยู่ยันแหละ
ว้าว เออ รีบถอย ใกล้จะถึงแล้วนะจ๊ะ อื้อหือ วิวดี โอ้ လီခလိုဘဖဲ အိုတဲ့ပါ လီခကီလာမလဲ ပါ ဖယား ว้าว ไกลมากๆ ทางก็โค้งไปโค้งมา ไปกันต่อ โอ้โห เพื่อน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวก่อน ล่ะ
จะกระโถเขว จะกระโถเขวเท่า ฮะ จะกระโถเขวเท่า ไอ้ยา เพชรเสียงเลย
ได้ดู โอ้ เพื่อน เพื่อน เฮ้ย အိုလဲအဖူနေ အိုလဲအဖူနော် เฮ้ย ကဒီပလဲ ชะนีมาเนี่ย ပလဲมาเนี่ย ตอนนี้เราก็มาถึงที่ยอดเขาฆ๊วยกะบอกแล้วนะครับ ดูวิว ดูพระเจดีย์ ก็ดูวิวข้างหลัง นี่ดูสกายวอล์ก ว้าว ทำมานั่งสาวแก้ว <laughs> อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง
หันไปทางไหนก็มีแต่สาว
หันไปทางไหนก็มีแต่สาวเลย ว้าว
ว้าว
สูงมากครับ รู้สึกว่าตอนขึ้นมาเหนื่อยนะครับ พอถึงก็หายเหนื่อยเลย
ใช่ครับ
ก็เย็น เย็นมาก อากาศดีด้วย
เลื่องลือ
โอเค เดี๋ยวไปดูรูปกันต่อ วิดีโอพอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ